กับสวัสดีค่ะ มาเจอกับอรนี่NewZealandอีกเช่นเคยนะคะ กับละครชีวิตหรือว่าการดำรงชีวิตในนิวซีแลนด์ตอนต่อไปเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจออนนี่ด้วยนะคะ อย่าลืมมา กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เพื่อไม่พลาดกับคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ให้ออนนี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยค่ะ นะคะในการที่ดำรงชีวิตหรือว่า มาอยู่ที่นี่ก็คุณยายก็เริ่มมีงานมีอะไรทำนะคะ แต่ว่าด้วยการที่ เรา เป็นคนที่แบบว่า ชอบช่วยเหลือคนชอบแบบว่า อะไรก็เหอะนะคะ มันไม่เหนือบ่ากว่าแรง เราก็ทำไปนะคะ การที่ไปทำงานอยู่ตรงนั้น เราก็เลยได้รู้ได้ประสบการณ์ขึ้นมาเยอะว่า เออ เรา หน้าที่ของเราคือว่าส่วนของเรามันก็มีแต่เราไม่รู้จักที่จะไปทำในส่วนของเรา แต่เราไปช่วยคนอื่นให้เขาเสร็จ ทำให้งานเราก็ต้องล่าช้าไป เสร็จบางทีก็จาก5 โมงเย็น ยืนแบบว่าในห้องเย็นเนี่ย -4 -4ตลอดนะคะ ในห้องเย็นที่ยืนทำพวกแซนด์วิชทำอาหารเนี่ย มันจะมีชุดคลุม จะไม่ได้ใส่แบบนี้หรอกนะคะ เพราะว่าเข้าไปในมันก็จะมี แล้วก็เป็นชุดเหมือนมนุษย์ต่างดาวเลยนะคะ มันจะมีทั้งหมวกทั้งอะไร เข้าไปเนาะเพราะว่ามันเย็นมากนะคะ มันเย็นมากแล้วก็พอเข้าไปในนั้นอ่ะ มันก็ใส่ทั้งถุงมือใส่โอ้ย คือเห็นแต่ลูกตานะคะนะเข้าไป มันต้องการความเรียบร้อยแล้วก็กลัวจะมีผมมีอะไรร่วงเข้าไปในอาหารนะคะ safety แล้วว่า อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ทำอยู่ตรงนั้นก็ประมาณ2 ปีจะ3 ปีได้มั้งเนาะก็แบบว่า มัน เงินเดือนก็ไม่ค่อยขึ้นนะคะ คือเราไม่รู้จักต่อรอง เราไม่รู้จักถามหรือไม่อะไรเนาะ ปีหนึ่งก็ ขึ้นแค่50 สตางค์นะคะ เริ่มทำก็ได้ ชั่วโมงละ9เนาะ ชั่วโมงละ9 ดอลนะคะทำแรกๆนะคะ จนแบบว่า ช่วงที่ ปีสุดท้ายก็ขึ้นมาแค่11 ดอลนะคะ ขึ้นมานะคะ แล้วหลังจากนั้นก็แบบว่า มีการเข้าใจผิด เนาะ คือ เป็นโรคที่แบบว่า ก็ยายเป็นไมเกรนอยู่แล้วเนาะตั้งแต่ติดมาตั้งแต่อยู่เมืองไทยนะคะ แล้ว ถ้าเพื่อนคนไหนที่เป็นไมเกรนหรือว่าเป็นอะไร ก็จะเข้าใจนะคะ บางทีไมเกรนเนี่ยหิวมันก็ขึ้นนะคะ หรือว่าจะเป็น ในช่วงที่เป็นแบบว่าก่อนที่ประจำเดือนหรือหลังประจำเดือนอะไรประมาณนี้ มันก็จะมีการปวดหัวมีอะไรขึ้นเนาะ เราคุณยายก็พกยาตลอดนะคะ เพราะว่า เพราะวันนั้นก็เลย ทำ คือแบบว่าออกมากินยาแล้วแบบว่ากินอาหารของเรากินอาหารของเราได้เดินเดินเข้าไปเนาะเดินเข้าไปก่อนจะไปถึงห้องอ่ะ ทีนี้เรากินกล้วยเหลือ <laughs> อีกประมาณ <laughs> เหลืออีกแบบเกือบไม่ถึงครึ่งลูกหรอกเนาะเราก็เดินเดินเดินเข้าไปเดินกินเข้าไปนะ แล้ว เขาก็ มันก็มีปัญหาเกิดขึ้น ปัญหาก็คือแบบว่าเขาคิดว่าเราทำงาน กินอาหารหยิบของกินหยิบอาหารในนั้นน่ะมากินหรือว่าอะไรเนี่ย แต่เราก็บอกว่าก่อนจะเดินเข้าประตูไป มันก็เดินผ่านห้องเก็บของเดินผ่านของห้องที่แบบว่า มีของกินมีอะไรที่แบบว่าเอามาทำเนาะ เขาก็คิดว่า เขาก็หาว่าเราหยิบของจากตรงนั้นมากินเดินกินมาเรื่อยๆ แต่ที่ไหนได้เรา ไปห้องน้ำแล้วแบบว่า ไปกินยาแล้วก็เลยไปห้องน้ำ พอออกมาแล้วก็มันยังไม่หมดก็เลยกินนั่นแหละ มันก็เลยมีปัญหา นะคะ ปัญหาก็เลยว่าทั้ง โอ้ยทำดีปั๊มทำดีปั๊มขนาดนี้ ยังไม่มีใครเห็นใจก็เลยไม่มีใครแบบว่า แต่อันที่จริงเขาก็ไม่ใช่ว่าจะโทษร้ายแรงหรืออะไรหรอก แล้วก็มาน้อยใจด้วยว่า เงินเดือนไม่ขึ้น <laughs> เงินเดือนก็น้อยแล้วแบบว่ายังมา บังคับมาอะไรอยู่เนาะ ก็เลยต้องลาออกจากตรงนั้นนะคะ ลาออกตรงนั้นแล้วก็ มา อยู่บ้าน ได้ไม่กี่เดือนเนาะ ก็เลยแบบว่า ไปเจอ ร้านอาหารไทยเขากำลังจะขายเนาะทีนี้คุณยายก็เลยแบบว่า <laughs> ทีนี้คุณยายก็เลยบอกโอ้ ลองทำดูไหมลองทำดูดีกว่าเรามีประสบการณ์เรามี อะไรมาเยอะแยะเนาะ ก็เลยบอกให้สามีสามีก็บอกว่าไหวเหรอตัวคนเดียวนะ ถ้าเธอทำตัวคนเดียวนะมันต้องมีทั้ง มีแต่ลูกน้องมีแต่อะไรนะแล้วเงินเธอทำมาได้มันก็ต้องจ่ายตั้งแต่ ให้ลูกน้องนะอะไรประมาณนี้เนาะ ก็แบบว่า มั่นใจว่าตัวเองจะต้องทำได้ เออเคยทำเคยมีประสบการณ์เขาบอกว่ารู้ว่าเธอต้องรู้ว่าเธอทำได้ เธอมีประสบการณ์ แต่ไม่ว่าจะเป็นพวกภาษีรายได้หรืออะไรนะ ของที่นี่ที่นี่นะ มันไม่ใช่เมืองไทยนะ กฎหมายกฎเกณฑ์อะไรน่ะ มันทุกบาททุกสตางค์ <laughs> มันทุกบาททุกสตางค์มันต้องได้เสียภาษีเสียอะไรนะ เออแต่แบบว่าด้วยความที่ไม่เข้าใจใน กฎหมายหรือว่าไม่เข้าใจในไอเนี่ยที่เขาพูดมานะคะ แต่ก็บอกว่า เออ เชื่อหัวไอ้เรื่องเฮ้อ <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะเออ แฟนเขาก็ ตกลงก็ซื้อร้านอาหารให้ ซื้อร้านอาหารให้แล้วก็ การที่เทคโอเวอร์ร้านอาหารเนาะมันก็มีพนักงานอยู่แล้วแล้วก็โอเค เอาพนักงานหมด แล้วก็มีกุ๊กมีอะไร มีกุ๊กอยู่คนหนึ่งนะคะ เออเราก็เอาหมดนั่นแหละ แต่พูดถึงก็ค่าใช้จ่ายอะไรมันก็โอเค มันก็ลงตัว แต่ กว่าจะมาถึงบางอ้อได้ก็มาเป็นปีนะคะ ที่แฟนบอกว่าภาษีอะไรเนี่ย พอตอนเสียภาษีนี่มันเสียเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นภาษีรายได้ของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษีรายได้ของพนักงานอะไรประมาณนี้ มันเยอะแยะไปหมดนะคะ เพราะว่าและอีกอย่างหนึ่งเนาะพอมาเจอ ทำมาก็ จะเข้าปีที่3นะคะ นี่คุณยายก็รวมรัดเอาอีกแล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่อยากจะให้มันยืดเยื้อเนาะก็ทำอยู่ในร้านอาหารก็จะเข้ามาปีที่3แล้วก็จะปัญหามันก็จะเกิดขึ้นก็คือว่า เชฟที่ทำกับเราอะนะคะ เขาก็ทำมาไอเข้ามาแบบว่า work วีซ่าทำงานนะคะ working visa นะคะ มาทำงานแล้วเขาบอกว่า มันต้องต่อพอมันหมดแล้วเราก็ต้องต่อให้ แต่ถ้าต่อให้มันเราก็ต่อให้อยู่แล้ว แต่ทีนี้แบบว่าความที่เขาอ่ะ มี โรคติดประจำตัวมานะคะ ทางนี้เขาก็ให้กินยาต่อเนื่อง แต่ด้วยความแบบว่าเขา มั่นใจว่าเขาแข็งแรงอะไร นี่ก็ ยาเขาก็ไม่สนใจที่กินไม่อะไรเนาะ พอสุดท้ายมา อันนี้ก็ไม่อยากจะพูดยาวนะคะ เพราะว่าก็ นับถือกันอยู่เนาะก็อะไรเนาะ พอเขาไป พอไปตรวจครั้งแรกก็ว่าเหลืออีกไม่เยอะนะคะ เขาก็ให้ยามากิน ให้ยามากินไอ เราเพราะว่า เราให้แฟนจัดการเรื่องไอ้นี้นะ แล้วก็พาไปหาหมอทีนี้ก็ให้ยามากิน แต่พอยาหมดแล้วเขาไม่ไปเอายาอีก พอไปตรวจโรคมันก็ไม่ผ่านไม่ผ่านแล้วทีนี้ช่วงระยะเวลามันก็ขาดช่วงมานานมาก ขาดช่วงมานานแล้ว คือ ตรวจร่างกายก็ไม่ผ่านแล้วก็วีซ่ามันก็ขาด เขาก็เลยให้ส่งตัวกลับนะคะกุ๊กของเราก็เลยให้ส่งตัวกลับ ทีนี้ก็แบบว่า <laughs> มันก็มาหนักอยู่ที่คุณยายแล้วค่ะตื่นตั้งแต่6 โมงเนาะตื่นแต่6 โมงขับรถไป ซื้อของซื้อของกลับเข้ามาที่ร้านก็ ประมาณ10 โมงนะร้านเปิด11 โมงประมาณนี้ เสร็จแล้วก็มาทำทุกอย่างทุกอย่างด้วยตัวคนคนเดียวเองเลย แล้วก็มีลูกจ้างก็มาเป็นลูกมือ kitchen hand มาเสิร์ฟมาล้างจานอะไรประมาณนี้เนาะแต่แบบว่ามันก็เหนื่อยมากเลย เหนื่อยซะจนแบบว่า พอเชฟคนนั้นส่งตัวกลับเมืองไทยไปมันก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือสุขภาพร่างกายของเรา มันก็ อ่อนแรงลงนะคะ เพราะว่าทำงานเนาะ ตื่นตั้งแต่ ตีห้าหกโมงนะคะ ออกไปขับรถไปซื้อของตะลอนตะลอนก่อนจะแบบว่าเข้ามาร้าน เข้ามาแล้วก็ ร้านปิดก็สี่ทุ่ม สี่ทุ่มกว่าจะได้นอนก็ตีหนึ่งตีสองมาเคลียร์เป็นเคลียร์อะไรนี่เนาะมันก็แบบว่าเหนื่อย ร่างกายก็ อ่อนแรงทรุดลงแล้วก็ทำให้เราเป็นแบบว่าเมื่อตอนที่อยู่เมืองไทยเราก็อยู่ ไม่รู้ว่าเราไปคลุกคลีกับคนที่เป็น โรคหรือว่าอะไรเปล่าเนาะ เราก็เจอ <coughs> เจอแบบว่า เหมือนกับว่ามันเป็นนูนๆขึ้นมาตรงท้ายทอยนี่เนาะไม่ถึงข้างๆหูนี่แหละ มันนูนๆขึ้นมาแล้วเราเอาเชื้อไปตรวจไปอะไรนะเขาก็บอกว่า พอตรวจ หลายครั้งมากพอสุดท้ายแล้วเขาก็บอกว่าสรุปออกมาบอกว่าเป็นทีบีพอเป็นทีบีปุ๊บ แฟนก็แบบว่า โอ้โห ไม่ไหวแล้ว เพราะ กลัวไงเพราะว่าไอเราก็ไม่รู้ว่าทีบีนี่คืออะไรเนาะเพราะว่าเขาบอกว่า แฟนก็กลัวบอกว่า เออ จะตายก่อนอะไรเนี่ย <laughs> เขาก็เลยบอกว่า หยุดเลยหยุดทำเลยร้านขายต่อให้คนอื่นไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ คือแบบว่า เขาไม่สนใจหรอกว่าเราจะคัดค้านอะไรหรืออะไรเนาะพอรู้ว่าเราป่วยอย่างนั้นส่งเข้าผ่าตัดตรงนี้ แล้วก็พักอยู่บ้านสัก พอเราพักอยู่บ้านแล้วก็ ยังไม่ได้กุ๊กใหม่ที่จะมาทำมาอะไรเนาะเป็นอาทิตย์นะคะ แฟนก็เลยแบบว่าประกาศขายเลยให้ขายเลย เขาตัดสินใจขายของเขาเองเลย เพราะว่าเขาจัดการไอ้นี่เสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะ ก็เลยได้ขายร้านอาหารนะคะ วันนี้ก็ เวลาก็ มาอีกแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาชมจนจบนะคะ กับ ชีวิตละครของออนเน่นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ